อันนี้น้ำมันนะคะ น้ำจะออกหวานหวาน อันนี้หวานนำ
อืม
เปรี้ยวตามนิดนึงแต่ว่าหวานจะนำเลยค่ะ
หวานจะนำ
ถ้าคนที่ชอบหวานน่าจะชอบ
น่าจะชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
รับประทานกันเลยครับนี่ครับหิวกันหมดแล้วครับโอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหาร อยู่ถนนสายเอเชียนะครับ ก่อนมุ่งหน้าไปจังหวัดอุทัยธานี นะครับ อยู่ระหว่างถนนอยู่ระหว่างชัยนาทนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับท่านครับ
เย็นดีครับ ใช้ได้
เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้บอกบรรยากาศที่ไหนนะ
ตอนอยู่ฮาวาย
เออเราเล่นไปเลยครับผมฮาวายดีกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ดีครับ
นี่ครับเพื่อนร่วมเดินทางของเราฮะนี่ครับ
ก็ได้ขอเล่นมุกเดิมครับ ตอนอยู่ฮาวายก็ดีกว่านี้ครับ
ฮะ
เพราะว่ามันมีสับปะรดด้วย แล้วก็มีเบคอน
ฮะ
<laughs> คนฮาวาย
โอ้ มาซะงงตึ๊บเลยอันนี้อีกคนนึงฮะนี่ฮะจะเปิดช่อง YouTube ไปไวๆนี้ครับ
ครับ
ชื่อช่องอะไรครับคร่าวๆ
ชื่อช่องยังไม่ได้คิดครับ เอาแล้วช่องไปก่อนแล้วกัน
ลอดช่องไปก่อนนะ
หมาใหญ่ อ่า
โอ้ เดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะครับบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับยังมีบ่อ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 นี้ด้วยนะ บ่อน้ำ นี่ก็จะเป็น หลังร้านก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียว ครับ ว้าว เนี่ยครับระหว่างรออาหารแล้วก็ ดูอะไรเขียวๆตาไปก่อนนะครับ ต้นไม้บังฮะข้างหลังจะเป็นทุ่งนาแบบ บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่มีแดดไม่ไม่ไม่มีฝนโทษที เนี่ยครับ ท้องฟ้าแจ่มใส ก็ขับรถมาเหนื่อยๆก็ดีแลกนั่งพักทานข้าวกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะบ่อเลี้ยงปลาข้างๆภายในร้านก็ลมพัดโกรกเย็นสบาย ครับนี่เรามากันห้าคน ครับ เดี๋ยวเรารออาหารกันเลยนะครับว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง มาแล้วครับเมนูหน้าตาอ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวให้น้องพลอยชิมให้ดูก่อนนะฮะ สาวสวยกับเราวันนี้นะ นี่ครับหน้าครับหน้าตาครับอันนี้อะไรครับเมนูนี้
อะไรนะกระดูก
ฮะ ต้มต้มจะอะไร
เอ้ยต้มต้มกระดูกอ่อนค่ะ
ต้มกระดูกอ่อนแล้วนี่ก็คือส้มตำปูปลาร้านะ
พี่พล
อันนี้ไก่ย่างครับ
น้องพลอยเอาข้าวใช่ปะ
แล้วข้าวเหนียวค่ะ
เอาเผื่อไว้ อันนี้เผื่อไว้เผื่อพี่พลเอ้ยเผื่อพี่หนึ่งด้วย
นี่ครับ วันนี้มีสาวสวยเริ่มเดินทางมาคนหนึ่งนะครับอันนี้เสียหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือเมนูทิชชู่ทอดกรอบ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ เมนูทอดกรอบทิชชู่ทอดกรอบ
มี signature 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 ครับเป็นไก่ย่างราชวงศ์ถังนะฮะ
เฮ้ยเอาดีๆดิเป็น
เป็นไก่ย่างที่
เป็นงานนี่ไม่ใช่
ไก่ย่างอร่อยที่สุด
ท่าพระ
ไก่ย่างท่าพระครับเป็นไก่ย่าง
ระดับประเทศ
อร่อยที่สุดในระดับประเทศสาขาที่หนึ่งครับ
ต้องลองต้องลองมาชิมดูแล้วว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ถือว่าโอเคนะเพราะว่าอันนี้
แต่ว่าถ้าเลยไปอีกประมาณสามสิบโลก็จะเจอป้ายนี้อีกป้ายหนึ่ง
มี อันนี้มีมี
เฮ้ยเอา
ก็เป็น
มีคู่แข่งอีกเจ้า
ดีๆดิ
ก็มันมีจริง
นึงนะ
<laughs> ชื่อร้านเดียวกันเลย
ร้านเดียวกันเหรอสาขาสองเป้า
อ๋อเป็นสาขาสองนะสอง
เอ อ ครับ
อันนี้มีคู่แข่งใช่ไหม อีกเจ้าหนึ่งไอ้ท้ายอยู่
นี่ฮะนี่คนนึงฮะ
ราชวงศ์กะละมังอยู่
ชื่ออะไรนะลืมถามชื่อเลยนะคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออาร์ตครับผม
ชื่ออาร์ตอันนั้นน้องพลอยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออนี่เดี๋ยวให้น้องพลอยชิมก่อน
มาไหนดี
ส้มตำก่อนเลยก็ได้อ่ะ น้องพลอยชิมส้มตำก่อนเลยลูก
ไม่อันนี้เหมือนเขาใส่ถั่วมาด้วยเหรอคะ ตำโคราชเหรอ
ปูปลาร้าไม่ใช่เหรอ
ใช่หนูสั่งตำปูปลาร้า
เออนะเอาเอา
ไหนไม่เห็นมีถั่วเลย
นี่ค่ะถั่ว
อ๋อนิดเดียวก็หล่นมา
ถือไม้พี่หน่อย เป็นไงบ้างน้องพลอย รสชาติเป็นไงบ้าง
ปลาร้าหอมค่ะ
หอม อร่อยไหมล่ะ
อะไรคะ
อืม
โกหก
ไก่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 
เอ้า
แต่แล้วที่ไหนหอมไม่ไม่ไม่เชื่อ
คนชอบปลาร้าก็จะบอกปลาร้าหอมนะถ้าคนไม่ชอบก็จะบอกอ่านี่นี่ไก่ไก่ไก่ลองไก่ลองไก่
อืม
เป็นไงบ้างครับไก่
พี่มัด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 ลองลองลองชิมลองชิม
เฮ้ยได้มุกนี้ได้นะเป็นไงบ้างไก่เป็นไงบ้าง
ลองชิม
หนังไก่กรอบมาก
แต่เราพี่ฮะ
ยังไม่ได้กินเลยลูก
เดี๋ยวก่อน
จิ้มเข้าไปก็หนังก็กรอบแล้วค่ะแค่จิ้ม
เออ
โอ้เปรี้ยวชิบหาย
อืม
ว้าว อืม
หนังไก่ดีมากหอมค่ะอร่อย
อร่อยเนาะอร่อยอร่อยครับจากน้องพลอยนะครับส้มตำก็อร่อยหอมปลาร้า อันนี้
นี่เป็น ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
เปิดคลิปก่อนเราทุกคน <laughs> Lady First
อ่าต้มแซ่บกระดูกอ่อนเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ใช่ถามน้องพลอยถามต้มแซ่บ
เอาไปถามด้วยนะโอเค
อันนี้น้ำมันนะคะ
เริ่มเริ่มเหมือนแต่ไก่ย่าง
น้ำจะออกหวานหวาน อันนี้หวานนำ
อืม
เปรี้ยวตามนิดนึงแต่ว่าหวานจะนำเลยค่ะ
หวานจะนำ
ถ้าคนที่ชอบหวานน่าจะชอบ
น่าจะชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
รับประทานกันเลยครับนี่ครับหิวกันหมดแล้วครับโอเคครับ
มามาที่แตกกันเลย
เรามาเฮ้ยไม่ได้นะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนโดนแบนนะพูดเพราะพูดเพราะ
ตัดเอา
คุณอาทิคมคุณต้องพูดเพราะครับผม
กูก็ตัดเอาครับผม ทำไมมีช้อนสองอันนะ
ข้าวข้าวที่นี่ครับเป็นที่อื่นก็เป็นข้าวเสาให้นะครับ
ไอ้ข้าวเป็นอะไรข้าวอะไร
ข้าวอันนี้เป็นข้าวพุทธให้ครับเพราะถ้าถ้าถ้าข้าวเสาให้ต้องรออีกหลายวันกว่าได้กิน
เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยเอาดิอือหื
พาม
อพามนะมุกนี้ต้องมา มีมุกไหมมีมุกไหม
ยัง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 
อาร์ตมีมุกไหม คิดอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวทานข้าวกันดีกว่าครับ
ชอบเมื่อกี้ว่าไงครับไก่
ของเรายังไม่ค่อย
เมื่อกี้มุกได้นะถามไก่อ่ะไก่เป็นยังไงบ้าง
อร่อยเลย
อะไรใช่ไหม
มือแล้วนะไม่ไหว
เป็นไง น้ำจิ้มหวาน
อุ้ยมีมดด้วยอ่ะ อุ้ยน้ำจิ้มไก่มด
มดก็อร่อยไง
อุ้ย
หวานไก่มันกรอบเหมือนพี่
อุ้ยพี่น้ำจิ้มมดเต็มเลย
มันเดี๋ยวขึ้นมันนู้นดิ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
อืม
อ๋อไม่
แล้วก็เขาลงจานตัวเอง
เฮ้ย
จะบอกว่าน้อยไม่น้อยนะ
ก็ได้ไง มันมีอยู่ในน้ำจิ้มด้วยนะ
ลุยกันเลยครับตอนนี้อาหารครบยัง
นิดเดียวนิดเดียวตัวเดียวสองตัว
สอง
เราเหลืออะไรบ้างอะ
ตัวสองตัว สี่ตัว
น่าจะครบแล้วมั้ง
ครบแล้วเหรอ
เนี่ยเรือปลาค่ะ
ฮาเหรอ ตอนเด็กเพื่อนบอกชอบบอกว่า
ไม่เล่นเลยครบแล้วอย่าเลิกนะกำลังจะพูดเลย
ใครใครกินมดแม่งจะโง่
ทำไมอะ
เราโง่ไหม
ตอนเด็กไงมันโง่ไง
เราโง่ไหม
นี่ไม่กินก็โง่อยู่แล้ว
พาม ไก่ไปบ้างครับไก่ไปบ้างครับ
อ่ะ
แล้วก็มี
กรอบครับ กรอบมากครับ
มีแกงเห็ด
ตรงกับประเทศไทยปะ
กรอบครับ
ของพี่หนึ่ง
มันรสชาติเหมือนกับ
กระดูกครับ
มัน
แกงเห็ด
ไม่มันมันเหมือนกับไก่อันนี้ปะไก่ไก่วิเชียรบุรีเป็นยังไงเปรียบเทียบ
เครื่องครับ เออเฮ้ยมันต้องแห้งๆนะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
คล้ายๆแบบว่า
ทำยังไงให้หนัง
อันเนี้ยมันมันแห้งดีผมชอบไก่ชอบกินไก่แห้งๆแบบว่า
อืมคือเราชอบแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
มันมัน ชอบแบบแห้ง
กรอบนอก กรอบนอกกรอบใน
ๆเสียงพอเสียง
กรอบนอกแข็งใน
เฮ้ย
กระดูกไงกระดูกน้องหมายกระดูก
กรอบนอกแข็งในด้วยมันจะมีอร่อยไหมเนี่ย โห เสียงกินนี่แบบไม่เข้ากับหน้าตามาเลยนะครับ
กรอบกรอบ
ถ้วยขาดใบหนึ่งขาดของผมอ่านี่ปลาปลานี่ผมชอบปลามากนี่รอบที่สองที่ผมกินปลาทอดนะครับ นี่ครับ นี่ปลาครับผมชอบมากเลยนี่หน้าตานี่ครับ โอ้คนที่คมลองกินให้ผมดูเลยครับไก่ปลา อันนี้เป็นผู้ชายบ้างอะชิมปลา
เป็นผู้ชายบ้าง
กินน้องพลอยแล้วเออผู้ชายบ้าง พี่เห็นน้องกินพี่ก็อิ่มแล้วล่ะ
ปลาปลาทับทิมทอดกระเทียมนะครับรอบนี้มา
ปลาพี่ว่าเขาตักมาจากข้างล่างเลยเพราะว่าข้างล่างเป็นบ่อปลาเนาะ
<laughs> ใช่
สดๆอืม
เมื่อกี้เห็นลุงก็ลงไปงมอยู่
ใช่ป่ะคุณลุงเป็นงมปลาขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ป่ะครับ โอ้ยสดๆเลย
ปลาสดมากเลย กินครับ
อ่ะชิมชิม
ข้าวข้าวพุทธให้
เอาอีกแกมุกงี้อีกแก
น้ำน้ำจิ้มเขาแบบ สีสดมากเลยพี่
อืม ลุ้นจนคอจะหักกันนะตอนเนี้ย
หืม
นี่คืออะไร
หอมมาก
ทุบโต๊ะดิทุบโต๊ะดิไอ้ ทำ มาทุกท่าเลย
ขอ
แจ้งเกิดแจ้งเกิดโอเคครับทานข้าวกันดีกว่านะครับ ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันจ้า
เปิดทุกวันเนาะมองกล้องหน่อยนะครับคุณป้า
จ้า ค่ะ
<laughs> เปิดทุกวันอยู่ถนนก็เรียกว่าอะไรตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ถนนเอ่อ จ้า
สายเอเชีย
สายเอเชียอ่า
กิโลเมตรเท่าไหร่
กิโลเมตรเท่าไหร่วะต้องถามเจว่าปากก็ไม่ค่อยนั่น
อ๋อ ป้าไม่ค่อยนั่นเนาะแต่เปิดทุกวันนะครับ
จ้า จ้าเปิดทุกวัน
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าเขาเขินนะครับเปิดทุกวันติดถนนสายเอเชียนะครับ
ค่ะยังไงก็ลองมาชิมร้านนี้ได้นะคะ แล้วก็รบกวนฝากติดตามพี่เอ่อที่ช่องพี่ภคินวาไรตี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไล ในยามนี้เธอช่างงามกว่าใคร
บ๊ายบาย
ดังนางมารที่ไรพิษภัย เธอช่างสวยงามจับใจ แค่มองเธอฉันก็ชื่นพิรม ตกอยู่ในภ